ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มากับเจ๊หนึ่งนะคะ เรามาเก็บมะม่วงกันดีกว่า ไม่ได้ไปทำยำนะ ไปกินกับกะปิโว อันนี้มะม่วงแก้วโบราณเลย มาดูใกล้ๆแล้วมาดูใกล้ๆ นี่เรามาดูใกล้ๆ ลูกใหญ่ไหมคะ มะม่วงแก้วโบราณนี่ แก่จัดแล้วด้วยนะ ผิวนวลนวล วันนี้เจ๊หนึ่งพามาเที่ยวสวนนะ สวนสมัยตั้งแต่เด็กๆนะจ๊ะ นี่มาเก็บมะม่วงแบบสมัยโบราณ สอยเลย
อยู่ใน
อยู่ที่ทับสแกนะ บ้านเราเอง
สวนมะพร้าว
โควิดเราก็เลยไปเที่ยวไหนไม่ได้ เราก็เลยต้องมาเที่ยวสวนตัวเองจ้ะ วันหยุดนะจ๊ะ วันนี้ไม่ได้ขายของ อึ๊บ นี่ไง เก็บได้หลายลูกแล้ว โอ้ยหนัก นี่ไง มาดูกัน ลูกใหญ่ๆ
มีดไม่ได้เอามาเนาะ
เริ่มมานี่เลย เก็บได้เยอะแยะเลย นี่ไงมะม่วงแก่จัดเลยมะม่วงแก้วโบราณนะจ๊ะ เนี่ยเอาสัก10 นาทีพอ นี่ไงลูกใหญ่มาก อันนี้ก็เอา เตี้ยๆนี่เลย ม่วงเตี้ยมาก โหมันก็แก่จัดแล้วเนาะ เก็บไปฝากป้าดามั้งนะอุ้ย โอ้ยเดี๋ยวเก็บไปฝากเพื่อนๆกันดีกว่า นี่ใส่บุ้งกี่ไปเลย มีอีกนะ เยอะอยู่ เตี้ย ดูผักสวนครัวกันนะจ๊ะ
นี่อย่าออกไป
นี่พี่สาวฉันปลูกไว้ พี่สาวเจ๊หนึ่งปลูกไว้นะจ๊ะนี่ มะเขือ งามนะ แต่มันก็แล้งอยู่นะ วันนี้ฝนตกนะจ๊ะ ฟ้าครึ้ม เนื่องจากเราหยุดขายค่ะ วันนี้หยุดขาย วันนี้ไม่ขายนะคะ1 วันเจ๊หนึ่งพัก2
หยุดถูกวัน
วันจ้ะ ลืมไป งามอยู่นะ เฮ้ยอันนี้เล้าไก่ สมัยโบราณเลยตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้40 ปีแล้วนะจ๊ะ ไม่ใช่เด็กๆแล้ว เล้าไก่ยังอยู่เลย แล้วอันนี้ต้นมะกรูด
ไก่คอยาว
นี่มะเขือเต็มเลย
เหมือนตำลึงเลยอะ
มีนกด้วยนะคะ ไม่ใช่เสียงเพลงนะจ๊ะ เสียงนกกระแตแต้แวดร้องแวดแวดแวดนี่คือไล่นะจ๊ะ ไม่ใช่ของเราคนเดียวของส่วนร่วม มาดูพริกกะเหรี่ยงกันดีกว่า นี่ไงพริกกะเหรี่ยงงามๆนี่ เผ็ดแซ่บนัวต้องพริกกะเหรี่ยงนะคะ อันนี้พริกกะเหรี่ยงเม็ดเยอะดกด้วยดูเต็มต้นเลยนี่ นี่ต้นนี้กำลังดกเลย แอบเก็บไปสักหน่อยดีกว่าไหม พริกขี้หนูมันขี้หนูหรือกะเหรี่ยงพริกขี้หนูแอบเก็บดีกว่า นี่ไงเราขโมยเก็บพริก
มุกยาเข้าไป
แอบเก็บก่อนนะจ๊ะ เราจะไปทำกับผัดกะเพราบ้างดีกว่า ไม่ได้เอาไปใส่ยำนะ ยำเราใช้พริกแห้ง <laughs> ลูกค้าอยากให้เปลี่ยนพริกเราไม่ได้เปลี่ยน นี่ไง ได้อยู่นะ เม็ดใหญ่ๆเม็ดสวยมากเลย นี่แต่เผ็ดน่าดูเนี่ย ดูสีแล้ว วันนี้เราพามาเที่ยวสวนกันนะหยุดเนี่ย ก็ไม่รู้จะไปไหนโควิดยุคโควิดก็ไม่ได้ไปไหนแต่ไม่ปิดปากนะเพราะว่ามาเข้าสวน ยังไงก็ไม่มีโควิดในสวน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แค่นี้ก่อนเก็บ นี่ไง เราจะต้องเก็บให้ได้เยอะหน่อยนึง เยอะอยู่นะเม็ดแดงๆเม็ดแดงๆฟ้าก็ร้องใหญ่เลยฝนตกด้วยนะคะวันนี้ ท่านใดนะคะท่านชม ที่บ้านฝนตกไหมคะ พายุเข้านะเนี่ย เก็บได้เยอะอยู่นะ อุ้ยได้เยอะนะเนี่ย อุ้ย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  หล่นไปหนึ่งเม็ดเสียดาย มีเห็ดด้วยอ่ะ ไป เดี๋ยวเราต้องกลับเข้าบ้านแล้วฝนตก ไปเข้าบ้านกันดีกว่าโดนฝนมากเดี๋ยวไม่สบาย ให้หน่อยไม่ดี <laughs> ไปเลย เข้าบ้านกันดีกว่า ฝนตกตกพำพำ มีสาระแหน่ด้วยนะนี่ ที่เราปลูกใบสาระแหน่ด้วย นี่มีสาระแหน่ด้วยนะคะ เยอะแยะเลย เอ๊ะแล้วใครนั่งอยู่เนี่ย <laughs> คนแก่คนนี้ไม่ใช่ใครพ่อเราเอง จ๊ะเอ๋ นี่ไง
อะไร
เก็บพริกจ้านี่ขโมยพริกก่อนพริกนี่อันนี้พ่อเจ๊หนึ่งนะจ้าเนี่ยหูตึงแล้วไม่ค่อยได้ยิน สวัสดีหน่อยสิยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโอ้มองใหญ่เลย
เขาไอ้นั่นน่ะไปเอาอะไรพวกเรา
อะไรอ่ะผู้สูง